สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Vanguards นะครับและสิ่งที่ทุกคนรอคอยนะครับ จริงๆก็ไม่ทุกคนหรอกก็จะเป็นคนที่อวยโอบิโตะนะครับ มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วในส่วนของคู่ในของเจ้าโอบิโตะนั่นเองนะครับ เป็น Familiar ระดับ Vanguard นะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาพูดถึง mini update ที่เขาอัพเข้ามาด้วยนะครับ เป็น mini update ที่บอกได้เลยว่าแอบเหมือนจะไม่ใช่นะ เหมือนจะไม่ใช่ mini update เลยนะครับ มีแววที่ตัวเกมจะเลื่อนอัปเดตไปยังไปถึงประมาณช่วงวันที่ ยี่สิบ ก็เป็นไปได้นะครับ ประมาณ สอง อาทิตย์นะนะ ก็ช่วงประมาณ สิบเก้า สิบแปด อะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยตัวเกมได้ทำการเพิ่ม bundle ใหม่เข้ามานะครับ เป็น mini update ก็เลยย่อมๆเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่า bundle ถูกรีแล้วนะครับ skin ตอนนี้ใครไม่ได้ซื้อจินโมรีไว้ไม่ได้แล้วนะครับ โอ้โห ส่วนตัวนี้เสียดายมาก เพราะว่าไม่มีตังค์เติมนะครับ อืม เติมไม่ทันด้วยนะ แล้วก็จะมีเป็น skin ของเจ้าไอเซนมาใหม่ด้วยนะครับ เป็น event skin ของไอเซนนะ ก็มีระยะเวลาประมาณ สิบเก้า วันนะครับ โอบิโตะ สิบสอง วันนะครับ อ่ะนี่เลยสำหรับวิธีการหา สอง skin ไอ้สอง skin อะไร skin เดียวนะครับ กับอ่า Familiar ระดับ Vanguard ของเจ้าตัวโอบิโตะเนี่ย อ่ะก็เดี๋ยวเอาเอาความสามารถมาให้ดูก่อนนะครับ ว่ามันทำอะไรได้นะครับ ในส่วนของ Familiar ระดับ Vanguard ของเจ้าโอบิโตะอันนี้เขาบอกความสามารถมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของความสามารถเนี่ยยังไม่แน่ใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บอกไว้ก่อนว่าอันแรกนี่ยังไม่ได้ test เพราะว่าเอ่อเราดูได้แค่ตานะครับ เพราะว่าเราต้องใช้เวลาประมาณ ห้า วันถึงจะได้มันมานั่นเองสำหรับ passive แรกนะครับ ก็คือไอ้เจ้า Transporting Shinobu Shinobi นะครับ ก็คือมันบอกว่าการขาย unit ตัวนี้จะไม่ให้เงินกลับคืนมา แต่นะครับเวลาเราวางโอบิโตะในครั้งถัดไปเนี่ย มันจะวางอัพอ่ะเอาวางได้ฟรีนะครับ แล้วก็อัปเกรดจนถึงขั้นที่เราอัปเกรดไว้ก่อนขายนั่นเอง ก็แปลว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้ดูนะครับว่าเอ่อเรายังทดสอบไม่ได้นะ ก็คือ หนึ่ง เลยนะครับโอบิโตะเนี่ยถ้าอัพตัน หนึ่ง ตัวแล้วแค่ หนึ่ง ตัวนะ แล้วเราวางไปอีกหนึ่งตัวเอ้ยแล้วเราวางให้ครบ สาม ตัว ก็คือขายตัวแรกไปก่อนนะครับ แล้วเราวางให้ครบ สาม ตัวเนี่ยมันจะอัปเกรดตันเลยไหม ถ้าเป็นอย่างนั้นโมนาดอาจจะไม่ใช่คำตอบก็ได้นะครับ ในส่วนของ damage นะ อาจจะเป็นพวก Ethereal หรือว่า Dead Eye ก็อาจจะยังดีกว่านั่นเองนะครับ เพราะว่าถ้าเรานับเรื่อง damage แล้วจริงๆเนี่ยสามตัวยังไง ดี พี เอส ก็ดีกว่าหนึ่งตัวอยู่แล้วนะครับ อ่ะนี่อันนี้ก็แล้วแต่คนจะคิดแล้วกันส่วนตัวมองว่ามันจะคล้ายๆกับเอเลนเลย เอเลนเนี่ยจะมีความสามารถตรงที่เวลาเราวางหนึ่งตัวนะครับ มันจะไม่สามารถขายได้ แต่ถ้าเราอัปเกรดตัวแรกก่อนที่จะวางตัวที่สองตัวที่สามเนี่ย มันเวลาเราวางตัวที่สองตัวที่สามเนี่ย มันจะอ่าปาวางแล้วก็อัปเกรดตามขั้นตัวแรกที่เราวางเลยนั่นเองนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นความสามารถหนึ่งที่ทำให้โอบิโตโอบิโตเนี่ยไม่ต้องใช้โมนาดอย่างเดียวก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเราดูดีๆเอเลนมันจะเหมาะกับ Ethereal ที่สุดนะ ส่วนเจ้าโอบิโตเนี่ยเดี๋ยวเราต้องรอดูอีกทีนึงนะครับ อันนี้ขออธิบายยาวไว้นิดนึงนะ อันที่สองก็เอาง่ายๆเลยคือหลังจากการวางโอบิโตแล้วมอนทุกตัวในระยะเลยนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นพวกบอสหรือว่ามอนธรรมดานะ จะติด burn สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา แปด วินาทีนั่นเองนะครับ อ่านี่ประมาณนี้แล้วก็อันสุดท้ายนี่คือโหดสุดเลยนะครับบวก damage หกร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็บวกระยะอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือถ้าเราดูตัวเลข damage อย่างเดียวนะเก่งกว่ากิลแล้วนะครับอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูนะว่าไอ้ passive แรกเนี่ยยังไงนั่นเองนะครับอ่าก็เดี๋ยวมาดูวิธีการได้รับของมันก่อนนะครับอ่าสำหรับวิธีการรับ skin อันนี้จะเป็น skin ของไอเซนนะครับไอโจโซเทเอ่อเทเซอร์หรือเปล่าอ่าโซเทเซอร์นะครับจะมี quest mission ตรงนี้มันจะไม่ใช่การเอาเจ้าไอเซนไปเล่นอ่ายี่สิบห้าตานะครับเขาก็จะมีบอกนะว่า quest มีอะไรบ้างอันดับแรกเลยคือเล่นเล่นใช้ไอเซนนะครับอ่าไอเซนร่างอูล่านี่น่าจะร่างยูหรือเปล่าอ่ะนี่ทั้งหมดสามตาจะเล่น map ใดก็ได้นะครับจะเล่นด่านไหนก็ได้สามตาเท่านั้นให้ชนะด้วยนะครับแล้วก็อันที่สองเป็นการ defeat Almighty ห้ารอบก็คือลงฆ่าบอสห้ารอบนั่นเองหรือถ้าใครเอ่ออันนี้ไม่แน่ใจว่าถ้าเราไปอยู่ใน sandbox เนี่ยได้ไหมแต่เหมือนจะไม่ได้นะครับอ่า Almighty มันจะมีบอสบอกอยู่นะว่าอยู่ด่านไหนนะครับวันนี้เดี๋ยวเราพาไปดูแล้วกันอ่ะอ๋อตอนนี้ก็ยังไม่หายหวัดแบบดีนะครับก็เลยเสียงอาจจะแปลกๆนิดนึงนะครับโอเคเหมือนเราจะไม่มีให้ดูนะครับถ้าใครรู้จักอยู่แล้วนะครับก็คือจูฮาพัตนั่นเองนะครับจะอยู่ใน Act หกแล้วก็เอ้ยไม่แน่ใจว่าเป็น Story Act หกหรือว่าจะเป็น Legend Stage Act สามนะครับอันนี้ลืมจริงขออภัยด้วยแต่ว่าน่าจะเป็นเอ่อ Legend Stage Act สามตรงนี้นะครับนี่ไอ้เจ้า The Title King ตัวนี้ใช่ไหมเอ่อ The Two King อ่ะ Two King นั่นคือจูฮาบัตนั่นเองนะครับก็คือเอาง่ายๆคือไปตีจูฮาบัตห้ารอบนะครับเราก็จะได้เป็น quest ตัวนี้มาแล้วนะครับไอ้เจ้า quest เอ่ออันนี้อันนี้เลยอันที่สองนะครับต้องลงทั้งหมดห้ารอบแล้วก็อันสุดท้ายนะครับ summon ห้าสิบรอบจะเป็นตู้ไหนก็ได้ขอแค่ summon จากตู้นะครับอ่ะมันจะมีสามตู้เอ้ยตอนนี้มีสองตู้แล้วนะครับเออมันน่าจะมีมันมีแค่สองตู้แล้วเนี่ยเออลืมไปว่าสปริงหายไปแล้วนะครับเราสามารถมาสุ่มในนี้ก็ได้อ่ะเดี๋ยวสุ่มให้ดูนะครับมันขึ้นเหมือนกันนะอันนี้ไม่ต้องห่วงว่ามันจะไม่ขึ้นนะครับมันขึ้นอ่ะนี่ไปดูเลยอ่ะนี่เห็นไหม summon แค่ห้ารอบเอ้ยห้าสิบห้าสิบรอบก็คือสุ่มสิบครั้งห้ารอบเท่านั้นนะครับอ่ะทีนี้เราก็จะได้ทั้งหมดสิบห้าเหรียญอันนี้มันใช้ทั้งหมดหกสิบเหรียญนี่เองหรือถ้าใครไม่สนใจ skin ก็ใช้เป็นเทริโลซื้อเป็นเทริโลไปได้เลยนะครับแต่ส่วนตัวมองว่ามีเก็บไว้ก็ดีมาดูที่ quest ของเจ้าโอบิโตะกันบ้างอันนี้เอาง่ายๆเลยคือต้องไป อี โว โอบิโตะมาก่อนนะครับแล้วก็ไปลง Legend Stage ในของดันนารูโตะนะ Act หนึ่ง หนึ่งรอบนะครับอ่ะ Act หนึ่งทั้งหมดห้ารอบนั่นเองนะครับเราก็จะได้เป็นเหรียญมาแล้วแค่นี้เลยนะครับเหรียญได้ยี่สิบเหมือนเดิมนะครับแต่ข้อดีคือเหมือนจะต้องลงน้อยลงนะครับอ่ะก็ถือว่าโอเคนะครับก็คือเป็น stage ที่เอาไว้ อี โว โอบิโตะหรือเปล่าเออเหมือนจะใช่นะครับอ่ะถ้าจำไม่ผิดนะเอ๊ใช่หรือเปล่าเดี๋ยวไปดูนะครับตรงนี้เอ่อ Legend Stage ของนารูโตะอ่าใช่เอ้อไม่ใช่ด้วยนะครับเป็นของ อี โว นารูโตะนะอ่ะก็ไม่แน่ spoil ไว้แบบนี้อาจจะมาเป็นนารูโตะร่าง Vanguard หรือเปล่านะครับอันนี้เดี๋ยวรอดูนะ อ่ะแล้วก็ของ Evo เจ้าโอบิโตะจะอยู่ Act สามตรงนี้นะครับ หรือถ้าใครมีของอย่างอื่นเราสามารถไปย่อยได้นะครับ ย่อยโดยการไปที่หมวดอัปเกรดนะ เราสามารถเอาของมาแลกได้ตรงนี้ ไม่แน่ใจว่าบอกไปในคลิปไหนหรือยังนะครับ ลืมนะ อ่านี่มาที่ตรงโต๊ะ craft ตัวนี้เลยนะครับ กดอ่ากด E นะ แล้วก็กดไอ้เจ้า Synthesis ตัวนี้นะครับ อ่านผิดขออภัยนะ นี่มันจะมีให้ของให้ย่อยมากมายนะครับ ลองดูได้นะ อันนี้จะเป็นของ Evo Obito นั่นเองนะครับอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับ สำหรับเรื่องโอบิโตะความสามารถของมันบอกเลยได้เลยว่าเก่งมากนะครับแหมลิ้นพันแล้วขออภัยด้วย เอ๊ะ เหมือนเราเจอคนดังโอ้ เอฟ ซี พี่สินนะฮะเอาไม่มีอะไรนะ ก็บอกได้เลยว่าโอบิโตะเนี่ยจะเก่งขึ้นแบบมากๆเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวนะ ตัวเราหาย โอเค มัน bug เฉยๆนะครับ จากที่มันดูจะไม่น่าเล่นนะครับ เพราะว่าแบบมันมีแค่สอง passive เท่านั้นนะครับ <laughs> หลังจากที่ Evo แล้วก็มีแค่สอง passive นะครับ แต่ส่วนตัวมองว่าการที่มัน buff มาอย่างนี้นะครับ damage โดดๆ เป็นตัว burn เล่นง่ายๆเลย เอาไปเล่นกับอูซุยนี่ยิ่งเก่งขึ้นไปอีกนะครับ บอกได้เลยว่าโอบิโตะจะกลับมาเก่งอีกครั้งแน่นอนการันตีเลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวที่เล่นได้ แต่ว่าถ้าเราไม่ได้ชอบเล่นมันขนาดนั้นก็ไม่จำเป็นต้องหาก็ได้ แต่ส่วนตัวมองว่ามีเก็บไว้ก็ดีเหมือนเดิมนะครับยังยืนคำนี้เหมือนเดิมนะ อ่าเพราะว่ามันจะมีสอง passive นี้เท่านั้นนะครับโอบิโตะนี้จะต้องใช้เวลาประมาณสี่ wave นะถึงจะเก่งที่สุดนะครับ มันจะตีเร็วสุด สิบสองเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ ก็คือเราจะต้องปล่อยมันผ่านไปสี่ wave ก่อนนะ แล้วก็ตีติด burn สามสิบเปอร์เซ็นต์ตาม damage ของมันด้วยนะครับอ่ะประมาณนี้เลย ถ้าโจมตีถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะเป็นโครเนลอีนะครับอ่ะอันนี้ก็แล้วแต่เราเลยว่าเราอยากได้หรือเปล่าแต่ส่วนตัวเก็บไว้แน่นอนนะครับ หาเก็บแน่นอนนะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในส่วนของวิธีการหา skin แล้วก็เป็นเอ่อ familiar ของเจ้าโอบิโตะนะครับ แล้วก็อีกนิดนึงนะครับ ตอนนี้มี Shiny Transfer มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้ทองทั้งหมด สองหมื่น เท่านั้นนะครับแม่นี่ถือเป็นเรื่องดีนะไม่ใช้เพชรนะครับนี่ อ่ะด้านซ้ายเนี่ยจะต้องเป็น unit shiny ส่วนด้านขวาก็จะเป็น unit normal นะครับ การย้าย stat ตัวนี้นะครับอ่าไม่ใช่ย้าย stat สิเรียกว่าย้าย shiny นะครับเขาก็บอกว่าการที่เราจะย้าย unit เนี่ยจะต้องใช้เป็นตัวละครเดียวกันนะครับ แล้วก็ไอตัวที่เป็น shiny เนี่ยอ่ะนี่อ่ะเขาบอกไว้ว่าอ่าตัว shiny ที่เราเลือกมาเนี่ยจะโดนลบนะครับ มันจะหายไปเลยนะ มันจะกลายเป็น unit ไอตัวด้านขวานี้ไปเลย โอเค ก็ประมาณนี้กันนะครับสำหรับวันนี้ครับขอชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามก็ดีนะครับ ถ้าอ่านตัวไหนผิดไป พูดชื่อตัวละครอะไรผิดไปขออภัยด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ